ร้อยสามสิบสี่ เชิญ
สบายดีพี่น้อง ได้มาแล้วเด้ออ้ายเด้อ
โทรมาหากูเด้อไปเลยเด้อ
สบายดีพี่น้อง สบายดีท่านผู้ชมเด้อถึงมองถึงบอลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ไก่กำลังสิเข้าในเมืองพี่น้อง ไก่สิเอาของฝากเนาะ รับของฝากจากอ้ายเนาะ แล้วก็ทางสมาคมนำเนาะ ขอบใจอ้ายแล้วก็ขอบใจสมาคมหลายๆเนาะที่คอยเชียร์และคอยผลักดันไก่เนาะที่ให้ขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งเนาะพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเด้ออ้าย จั่งใดก็ อ้าย คือเสาหลักเนาะของครอบครัวของไก่เนาะพี่น้อง ก็ให้สิสิว่าให้ไก่ไปช่วยผู้อื่นเนาะมันก็บ่ไหวเนาะแล้วก็สิให้อ้ายไปช่วยอีกผู้อื่น มันก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง เพราะว่า เงินคำบ่ได้หามาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะที่อ้ายเพิ่น ให้ไก่มา แล้วก็สมาคมเพิ่นให้มาเนาะก็ถือว่าเป็นบุญเนาะบุญเก่าบุญที่เราเคยเฮ็ดนำกันมาเนาะแต่ชาติปางก่อน หรือว่าเป็นความรักความแพงเนาะ ไก่ก็ ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้าใจไก่เนาะ อยู่ดีมีแฮงครับติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะไป พอละ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเข้าไปเอาบัตรคิวก่อนเนาะว่าฮอดคิวเท่าไหร่ ตายแล้ว ไปเอาบัตรคิวมาแล้วพี่น้อง ได้คิวร้อยสามสิบสี่ มาตอนนี้หาก็อยู่ อยู่เก้าสิบหก ยังอีกสามสิบเจ็ดคิว ก่อนจะฮอดเฮา หิวข้าวแล้วตอนนี้เนาะ หากินข้าวกันบ่ล่ะ ไป
เชิญที่โต๊ะ number สอง Number one hundred seven at counter number two.
ถ้าเขาคอมมาอย่าลืมส่งไปให้เราก็ รอท่าคอม
Counter number two.
eleven
At counter number two.
ก็ดຽວນີ້ມັນມີລະບົບແລ່ນໃຫ້ງ່າຍ
หมายเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเชิญที่โต๊ะ number สอง Number one hundred eleven at counter number two. Thirty at counter number two. สาม Number one hundred thirty-one at counter number three. Three. Counter number two. หมายเลขหนึ่งร้อยสามสิ สาม เชิญที่โต๊ะ number สอง Numbers one hundred thirty three at counter number two.
ยังบ่ฮอด
สามสิบสี่ เชิญ
สวัสดีพี่น้อง ได้มาแล้วเด้ออ้ายเด้อ ได้มาแล้ว เก้าร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้อง ขอบใจอ้ายหลายๆเนาะ ขอบใจหลายๆที่คอยเบิ่งแยงแล้วก็อุด ได้ อิหยังเกิดเนี่ยลืมแล้วเดะเว้าหลายก็ดีใจหลายพี่น้อง ที่คอยสนับสนุนเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบใจหลายไปพ้อกันอยู่เรือน ขอให้อ้ายเนาะ แล้วก็ทางสมาคมเนาะ อยู่ดีมีแรง ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้ออ้ายเด้อ ขอบใจอ้ายหลายๆ อันนี้ไก่ก็สิไปแบ่งเนาะ ไปแบ่งให้แม่นำเนาะ แม่เพิ่นเลี้ยงเด็กๆเนาะพี่น้อง ทางสมาคมเพิ่นแบ่งมาให้เนาะ ครับ บ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่นเนาะพี่น้องก็ นอกจากคำว่าขอบใจแล้วก็ คำอวยพรเนาะ แล้วก็ขอให้ ทุกท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้ไก่เนาะ อยู่ดีมีแรง โชคดีมั่งมีเงินทองตลอดไปเด้อ สุขภาพแข็งแรง จั่งใดก็ ขอบคุณอีกเทื่อเนาะที่คอยให้ กำลังใจ ไก่มาตลอดทุกๆท่านเนาะ ไปกลับกลับห้องบัดนี้
อยากให้ผู้เฒ่าบ่
โดย ผู้ชายเนาะผู้ชาย
เออผู้เฒ่าอืมเด้ ใหญ่บ่คือน้อยคำบ่ตุ้ยไปได้กระซ้ำนี่
เป็นโซแปดนะแม่เดี๋ยวโซแปดนะ
นี่นี่นี่ตัวหน่อยนี่เออตัวนี้เอาตัวนี้
โซเก้านี่
คันเจ้าใส่ บ่ได้ใหญ่เด้
มีหน่อยกว่านี้บ่แม่
ตัวนี้มักบ่ส่งนี่ ส่งตัวนั้นมันมีแต่ชุดเก่าเด้อส่งตัวนั้นเด้อ คันมึงสิไปอั่นเบิ่งแล้วจังโทรมาหากูเด้อบ่ได้เด้อ
ซื้อให้อีพ่อนะ
นั่นแล้วเอาตัวนั้นแล้ว มันพอดีโตแล้วค่ะ
โตเท่าใดแม่นี่
เออสองร้อยสี่สิบ คันแบบวัยรุ่นก็สามร้อย สองหาก็ได้ผู้เฒ่า ขายาวก็มีได้ตัวหนึ่งสามร้อยห้าสิบได้ส่ง
รถเฮานี้เฮามาซื้อนำเจ้าเรื่อย
เออเออเอาอย่างอีกนะ
เอาอีนวมมาพามาซื้อสีขาวเฮานี่แหละ
<laughs>
อีนวมแหละพามาซื้อสีขาว
เอาอย่างอีกแน่เด้ขายาวก็ซื้อให้เราได้ตี อืม หรือสิเอาผ้าอันนี้บ่ให้เราแนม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 ในตัวสองร้อยตัวนั้นสามร้อยห้า
บางทำไมเนาะ
สิเบิ่งเบอร์หน่อยให้ส่งผ้าไหมอ่ะนะ
นั่นบ่
เออคันว่ามักส่งนี่ก็สิเบิ่งให้มีหลายสีมักส่งแบบผ้าสั้นนี่เด้
เรามักขาสั้นมักใส่ขาสั้น
สั้นก็เอาขายาวเอานี่เด้สองร้อยห้าแนมแนมนี่ขายาวนี่สีขาวค่ะ
เท่าไหร่แล้วแม่ เป็นงามเลย
เนี่ยก็เป็นขายาวเอาในสแปดคือกันเนี่ยเอานี่นี่นี่แนมนี่ผู้เฒ่าอันนี้นะ
ตัวเท่าไหร่แม่นี่
ตัวนี้สามร้อยห้า
ยิงแพงเนาะ
เด็กสีงามสามร้อยเศร้าก็เอาโลดขาประจำ
อ่าโอเคไหมเอาตัวอย่างกันได้
คันฉันบ่ให้เราบ่
บ่เอาขายาวกันเลย
เออลงไปหันมานี่มันแล้วเนาะ
โดย
เอาโลดสองสี
เอาตัวไหนแม่ดีไหม
นี่
สีนี้เนาะ
ตัวนี้สีเข็มตัวนี้สีจางเอาสีเข็มซะ
สีเข็มเนาะ
เออผู้เฒ่าเด็กสีอุยทุยอยู่ให้แต่พอบ่ตัวเองบ่ยังบ่
บ่
เก้าบาทสลิปถุงทอดเอาบ่สลิปถุงทอดบ่โอเคบ่
บ่แม่
เอานั่นเด้เอางาน
ได้ส่งให้พ่อตัวหนึ่งพี่น้องมื้อนี้ไอ้มือก่อนนั้นได้ได้ให้อีแม่มือไปสวรรค์มื้อนี้ได้ให้อีพ่อมา สีผมเจ้าสั่น
ฮะ
สีผมสั่นแท้ เดี๋ยว
ถ่าย เอ็ม วี ด้วย
ลงน้ำพ่อเลยทำอะไรแล้วหนังหนังสั่นนะ
เย็นเย็นนั่นก็ได้ตั้งได้
ได้ด่าให้ก่อน
ธนาคารบอก
โดยมาธนาคาร
ก็จะไปเอาไปเป็นถ่ายคนเต็มอยู่
เนี่ย
เลย
ผัดกะเพราไข่เยี่ยวมากอายุ
ไข่เยอะมากเขาเปิดแล้วเหลือแต่ไข่ดาว
สั่นเอาเอาเอากะเพราหมูไปไหนแหละกะเพราหมูสับ
หมูสับเนาะสองจานเหรอ
ของก้อยัง
ผัดกะเพราหมูสับ
โอ้โดยโดยสองสองจาน
เนาะหมูสับไข่ดาว
ไข่ดาวนั่นบอก
บ่
บอกไปยังไงไข่ดาว แวะเติมพลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีแฮงโอ้ยกินในมือกล้องเนาะ ได้แล้วพี่น้อง สวยหรู กินข้าวนำกันเด้อ รู้ของเนี่ย อุ้ย เจ็บเขียวเลยเนี่ยแต่ยา แล้วพี่น้องเด้อกินข้าวกัน ไปคลิปนี้กันจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ พอมากันมา ขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็ขอบใจทางสมาคมหลายเนาะที่คอยสนับสนุน ไก่เนาะมาตลอด ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆบ๊ายบาย